เอานะครับผม อยู่กับผมไลฟ์เกมเมอร์นะครับ
ครับผมวันนี้อยู่ผมมอน12ทามนะวันนี้ตอนนี้ผมขายช่องนะฮะสามารถติดต่อซื้อได้ที่
ขายช่อง
inbox ฮะ
<laughs>
90 ทูฮะ 90ทู
100 ทู 50 90ทู
100ทูแพงไป
อ๋อ 90ใช่ไหม
100ทูแพงไป50พอฮะ
50
สิบก็พอครับผม
50 แถมอีกช่องหนึ่งฮะวิสาดเฟิร์สเอาไปเลย
โอ้ยทูฟัตเตอร์ทูฟัตเตอร์ทูฟัตเตอร์จ้า
ทูฟัตเตอร์
แน่นอน
ปั๊บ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 
ดิปเปอร์ดิปเปอร์
ผมหานั่นอยู่ผมหานั่นอยู่
เฮ้ยกูเจอทองกูเจอทองกูเจอทอง
อยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ตรงไหนอะพี่
เดี๋ยวแป๊บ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 โอ้ยเพียบเลย
โอเคเห็นแล้ว เฮ้ยพี่
คุณอยู่แป๊บนึง
ตรงนั้น
ตอนนี้ข้างนอกสว่างแล้วใช่ปะโอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
creeper
นี่มันเหล็กนี่ว่ะ
ตรงนั้น
creeper ระวัง
เออเหล็ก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 ไม่ใช่ทองเหล็กเหล็กเหล็ก
ลุงเพชร
เฮ้ยผมไม่เจอ
เดี๋ยว
gravel ว่ะ
จัดการเอง โอเค
ไม่ ก็ขุดไปเลยพี่อะไรอะไรก็ขุดไปเถอะอุ้ยแต่คามือ
เออ
อะไรอะไรก็คือ
แตกเขาอะไรอะไร
แต่ขามือ
What
แตกเขา
ฮะ what
โชเวลเอ้ย
เฮ้ย
pickaxe ไง
พี่เจอวัดจีนด้วยอ่ะนะมีวัดจีนด้วย
วัดจีนคืออะไร
ใครมาสร้างไว้
ทำไมวะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
วัดจีน
มันเป็นเหมือนสิ่งปลูกสร้างในโบราณ
พี่แซมอยู่ไหน
ขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว
น่ะแซมเปิดวาร์ปให้อีกอ่ะ
อ๋อ นี่พี่แซมเปิด
เปิดวะ
warp อ่ะพี่สุดยอดเลย
เปิดวาร์ปวัดจีนนะ
เปิดปั๊บ ฉากจีนด้วยนะ
วัดจีนใหญ่และยาวมาก ค
เดี๋ยวผมว่าเราภายใน
ลิกได้
part นี้เราย้ายถิ่นฐานไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยว border จะเข้ามาเร็วมากคำเตือนเลยฮะ
คืออะไรครับ
โอเคโอเค
UHC จะมีขอบโลกครับผมมันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆฮะ
บี
อ๋อแบบ Battleground อ๋อ
ใช่ใช่โอ้ยเชี่ยเอ้ยตก
อุ้ยชิบหายแล้ว
จะหาแอปเปิลให้
ตัน ตันตันตันข้างนอก หนีแป๊บ
เฮ้ยระวัง
ผมเข้ารูแล้ว
fall damage ด้วยนะ เฮ้ยทีมเรา
ไม่รู้
ไม่โดดเดี่ยวแล้วครับทีม สีส้มฮะไปเรียบร้อยแล้ว
รู้หายไปไหน
โอ้โห
ฮะเลื่อนฮะ เฮ้ยตอนนี้โอ้โหทีมแดง
อ้าวแม่งเข้ากูเลยขอบคุณมากดีใจ
ตอนนี้
ไม่มันน้อย
เฮ้ย
เฮ้ย airdrop
กว่า
airdrop เฮ้ย
โอ้โห
Enderman มี Enderman ระวัง
airdrop
ไก่
ไอ้ดอกอยู่ตรงไหน
127กับ 53 -53 อยู่
-53
อันนี้จะเป็นพิกัด
ไหนเอ่ย
x z นะครับผม y ไม่บอก
XZ
วายไม่บอกด้วยโอเค
เพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงข้ามเราเลยครับอย่าไปเลยดีกว่า
อย่าไปเลย
คือมัน drop แบบว่า127อย่างเงี้ยเราอยู่ลบ497อย่างเงี้ยเราจะไปทำไมล่ะแหม
อ๋อเออนะใช่ใช่ถูกต้องเออมันไกลมาก
แล้วผม เมื่อผมพูดไปอย่างเดียวนี่ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
โคตรไกล
เออเดี๋ยว
ผมหาของแบบ
<laughs> นี่ไงตี
ไปฟาร์มเสบียงหน่อยไหมมีใครหิวบ้าง
ในกล่องมันยังมีของอาหารอยู่ครับ
เราสายคุย เดี๋ยวพี่ไปล่าแกะก่อนแล้วกัน
เมื่อผมได้ เมื่อกี้ผมได้ข่าวพี่ทูผมได้ข่าวพี่ทูปัญหาเยอะใช่ป่ะ
อุ้ย
พี่ดูอะไร
พี่ทูปัญหาเยอะเหรอฮะ
เออ เออ
ได้ข่าวพี่ทูปัญหาเยอะเหรอ
ปัญหาเยอะ
จริงเปล่า
มี what the fuck
What the fuck ด้วย
เอ้าไอ้ที่เขารู้ได้ไงวะ
เหมือนได้ยินนะ
เฮ้ยเออ เฮ้ยรู้ดิวะ
เหมือนได้
เหมือนได้ยิน
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
<laughs>
ออกไปในเธอ
ข่าวพี่ทูมันหาเยอะหรอ
ตู่แม่งได้ยินว่ะ
ไหนไหนพี่ทูไหนกูให้หมดอ่ะพี่ทูพี่ทูมาสิจ้าพี่ทูมาสิจ้าพี่ทูอยู่ไหนจ้า
หูทิพย์มากอ่ะ
อยู่ไหนจ้าจ้าจ๋าพี่ทูจ๋า
ใครจะสู้ลุงตู่ได้วะ
คิดถึงจังเลย
ลุง
แม่ง
ตู่ตู่พัตเตอร์
ทูพี่ทูพี่ทูพี่ทูเจอ
พี่เดี๋ยวคลิปบิน
พี่ถ้าชอบผมบินนะพี่โทษโทษโทษใครดีวะโทษพี่แซมไหม
เดี๋ยว
อยู่ดีๆก็โดนปรับทัศนคติอย่างเงี้ยแบบโดนเรียกไปทั้งแก๊งเลย
โอ้โห สีทีมสีเหลืองอะหายหมดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา
ใคร
มีเพื่อนคุยเรา
เป็นคนนำใครเป็นคนนำแล้วก็ชี้ไปที่แซม
เขาบอกพี่ทูอย่าเพิ่งเดินอ่ะ อ๋อผมนึกว่าเห็นพี่ทูบอกว่ามา Nether เนี่ยผมอุตส่าห์มา Nether
อ๋อฟอนไปแล้วเหรอ
เจอพี่ทู นั่นผมมา Nether เนี่ยผมเห็นพี่ทูมา Nether ผมเลยมา Nether ตามสุดท้ายเว้ย
อ้าวทำไมเฟิร์สเลือดขึ้นน่ะ
ไม่เจอ
อ๋อนี่ไง
แอปเปิลไง
อ๋อแอปเปิลทองครับ ใช่ไหมพี่
เขาก็อยากได้แอปเปิลมั่งอ่ะ
แต่ตอน นี้เรายังไม่ได้แอปเปิลทองกันเลยนะเว้ย
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมหาให้
คือตอนนี้
แล้วแอปเปิลนี่หาจากไหนวะพี่อยากรู้
ต้นโอ๊กผมได้สองลูกแล้ว
มันเป็นต้นโอ๊กอะต้องหาต้นโอ๊ก
เออตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ยังแยกไม่ออกเลยต้นโอ๊คคืออะไรไ
โอ้สองลูกแล้ว
ฮะ
อ้ต้นโอ๊คกับต้นไม้ธรรมดา แยกกันยังไง
ดูใบไม้อะดูตรงใบไม้
ต้นไม้ มันจะมีหลายประเภทพี่แล้วดูจากพวกสีของบล็อกไม้หรือว่าพวกใบไม้อย่างเงี้ยพี่
อ้าว
แล้วถ้าต้นโอ๊คสีจะเป็นไง
ต้นโอ๊กสีเป็นแบบพูดไงดีวะสีปกติอะครับผม
พี่นก พี่ทูก็มา Nether แล้วเขาก็กลับเลยเหรอพี่
เออปล่อยเข้าไป
กูดูจะเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดที่คิด
ที่
ทำไม
เราต้องไปหา อะไรกันดี
ทำไมมันดอกไม้
เฮ้ย
เหมือนไม่มีงานทำยังไงไม่รู้
ไม้อะ
พี่ไม่ตายภายใน Final Hill พี่ก็โคตรสุดยอดแล้ว
ในเป็นนั้น
เฮ้ยแล้วต้นโอ๊กอยู่ไหนวะเห็นปะ
เออ
ต้น
ไม่เห็นเลยอ่ะพี่
เอ้ย เดี๋ยวพวกเรา
เดี๋ยวนี้แม่งไม่เห็นเลยว่ะ
มีใครที่ยังอยู่ตรงนี้ไหมที่เราวางไอ้ furnace หลายๆอันกันเนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนก
เพราะว่าเดี๋ยวผมกะว่าจะย้ายที่แล้วไปหาต้นโอ๊กแล้วก็จะได้เก็บแอปเปิลกัน
พี่นกช่วยผมด้วยพี่
ได้สามลูกแล้ว
อยู่ไหนอะ
นก ช่วยผมด้วย
ผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ ผมอยู่
ตกลงมา
พี่นก
ชายแกมอง
พี่นกผมอยู่ Y 156 165
โอ้
ฮะ
ฮะ
อ๋อกลับมาจาก
อยู่ Y 160
Nether ใช่ไหม
ใช่พี่นกช่วยกู
What
What
ด้วย พี่นกช่วยกูด้วย
ทำไมมันขึ้นไปอยู่ตรงนั้นวะมอนมึงอยู่เกาะกลางเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวป้องจะไปล่าสัตว์แหละ
ใช่ เฮ้ย
ไป
เฮ้ยนายเราเจอเกาะลอยฟ้าเราไปขุดเพชรก่อนนะ
ฮะไหนอะ
ไงเราได้หนังแกะมา
ดู
แดก
เฮ้ยทุ
นี่สิเรา
สัตว์
กคน
ซ้อคอร์ดบอดเราซ้อคอร์ดข้างบนอยู่แน่เราโกงได้ไหมไอ้ไม่มีกฎมาห้ามทำอย่างนี้นี่หว่ากูทำได้อี
อีด้วยนะ
ใช่ไหมพี่นก
อี
พี่นกไม่มีกฎใช่ไหม
กดอะไรนะขออีกทีได้ไหมฟังไม่ทัน
ผม Nether warp มาแล้วผมประเด็นหลักของผมคือผมมาอยู่ตรงจุดข้างบนข้างบนแบบที่มันตรงนี้เป็นบล็อก barrier แล้วพี่
TP เลย
ลงกลับลงไปลงไปมึงลง
ต้องออก
เอ้า
ออก
ผมนึกว่ามีกฎโอเค TP ไงอะพี่นก TP ผมหน่อย
ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ทีพีเว้ย เออคือถ้าข้างบนมันเป็นเกาะใช่ไหม
ลงไม่ได้พี่ ใช่
อยู่บนนั้นไปก่อน
ไม่ผมไม่ได้อยู่บนเกาะผมอยู่เนี่ยผมอยู่ไม่รู้
บนบาเรียเหรอ
ใช่อยู่บน barrier แล้วกำลังต่อไปขโมยของในเกาะเนี่ยพี่จะให้ผมไปขโมยไหมผมให้
ไอ้ข้าวนี่ทำอะไรได้ครับ
เดี๋ยวหยุดก่อน แจ้งเคนซอฟดีกว่าอย่างงี้
แจ้งเคนซอฟ
ที
ทีพี
พี่ทู
เบเบอ่ะไม่ใช่
เราลงลึกกว่านี้ไหมลงไปหาทองกัน หรือว่าเราจะขึ้นบก
เฮ้ยเจอวัว จำเป็นไหมเนี่ย
ป้องได้เนื้อแกะมาครับ
ตอนนี้พี่ฟาร์มเนื้อหมูอยู่
เดี๋ยวป้องจะไปปิ้งให้ ได้เนื้อแกะมา
อ๋อ TP ผมได้ TP หาใครอ่ะ
ได้เนื้อแกะมา8 อันครับคุณผู้ชม
ให้ผม TP หาใครอ่ะ TP หาพี่นกได้ไหม
ทะเลว่ะ
มาหาพี่ก็ได้
ไม่ผม TP ไม่ได้พี่นก TP นะ
ไม่เดี๋ยวให้คนอื่นให้กรรมการเป็นคนอ๋อเขา approve แล้วใช่ไหม
Approve
ไอ้ภูมิแล้วไอ้ภูมิแล้ว
โอเคเอมอน มึงชื่ออ๋อ underscore เหรอ fuck
ใช่พี่
เออไอ้สกอร์
ไม่กูเกลียดชื่อที่มันมี underscore แต่ว่าพิมพ์ยากชิบหาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงจะพี่ก็มา
เอ้า
อ้าวมาคิวเลอร์ ไปแล้ว
ไอ้มาร์คตายแล้ว
GG ครับผม
อ้าว
ใครตายนะ
เฮ้ยเดี๋ยว suffocate in war สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ นก
เอาไอ้มาร์คตายเหรอ
โดน border เหรอ
เออไอ้มาตาย
พี่ทำไมผมวิ่งไม่ได้อยู่ดีก็วิ่งไม่ได้อะ
เฮ้ย border เริ่มแล้วเหรอ
วิ่งไม่ได้อ๋อ hunger
วิเจออะไรเนี่ย
เหลือ3หลอดใช่ไหมฮะ
โอ้ยตายห่าจะตาย
โอ้ยต้องรีบกินเลยรีบกินเลยรีบกินเลยเดี๋ยว
เวส border เริ่มแล้วเหรอ
ฮะ
ยัง
อุ้ย
เอ้า
เออเขาว่า
ซอมบี้
น่าจะโดนการเวลทับมั้ง
แล้วทำไม
อ้าวกล่องไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยทุกคนมีอะไรจะบอก
เดี๋ยว ม่อนเดี๋ยวช่วยพี่เก็บของหน่อยเราจะย้ายที่แหละ
เฮ้ยเจอต้นแอปเปิลแล้วเจอต้นแอปเปิลแล้วเดี๋ยวฟาร์มแอปเปิลแป๊บ
ย้ายที่เหรอพี่
ไปอันนี้คือเราจะเล่นแยกกันเลยใช่ไหมฮะจะได้ไปกันเลย
อุ้ย creeper creeper อ้อ
เรียกอะไรก็ได้พี่นก
โอ้ เกือบตาย
ทุกคนครับป้ามีอะไรจะบอกครับผม
ว่า
ไอ้สัตว์กูหลงกูหาทางไปไม่เจอ
หาทางไป
พี่พี่โซโล่เลยพี่
ตอนนี้กำลัง
เซมหลงเหมือนกัน
คิดอยู่ว่าเอาไงดีชีวิต
มดลงไปทำไมอ่ะ
มอนลงมาทำไม
อ่ะ
กูเจอแอปเปิลกูเจอแอปเปิลกูเจอแอปเปิล
ไม่ผมลงมาหาเพชรผมลงมาหาเพชรเพชรมาเพชรตอนนี้มันไม่ได้อยู่ไวธรรมดาพี่มันอยู่ไอพวกนี้
เฟิร์สอยู่ไหนวะพี่เมื่อกี้ผมเห็นพี่วิ่งไปทางหมู่บ้าน
ไม่แล้วตอนนี้มันมีม็อบข้างล่างไหมมอน
ใช่ใช่มันอยู่หมู่บ้าน
ข้างล่างไม่มีน้ำพี่กูลงมาเลย
ไม่
งั้นพี่รอเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วสตี
ม็อบตายหมดยัง
ม็อบเหลือ
ฟสตีฟ
<laughs> พี่
Enderman
help me help me โอ้กูนึกว่ากูจะหลงทางแล้ว
อุ้ยแอปเปิล drop ไวมาก
ขอบใจมาก
แอปเปิลเลทสองพี่แซม ตัดแอปเปิลเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลยนะ
ไปด้วย
ไป
พี่
ฟาร์มแป๊บ
เอาคนอย่างน้อยคนละสี่อะพี่
เฮ้ย Enderman เยอะมากมอนตรงนี้ Enderman 2ตัว
พี่อย่าไปมองตามมันช่างหัวมันปล่อยมันไป
อย่ามองตาได้
จะได้
จะ
ไหม
ไหมถ้า
ได้ไหม
ถ้าเธอไม่แคร์
เธอไม่แคร์
กูรู้แล้วมันต้องเล่นมุกนี้กูคิดไปแล้ว
เออเดี๋ยว
มุกนี้ตำนานมาก
เพลงอะไรผมเกิดไม่ทันอ่ะ
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยว
ชิบหายแล้วกูวิ่งไม่ได้ละกูหิวกูหิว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 
พี่ต้องรีบกินข้าวแล้วพี่ สนใจเลผมไหม
แต่ชิ
น่า
ไป
ได้ละ
มีการ
ตอน
ปิดคลิป
ชวนไปกินโปเตโต้กันด้วย
นี้กิน เนื้อสดละ
เดี๋ยวตด
เนื้อสดอยาก
กินได้เหรอเนื้อสดกินได้ด้วยเหรอ
กินได้ครับแต่ว่ามันจะเพิ่ม
กิน
hunger ไม่เยอะ
เพิ่มหิว
เออใช่
เร็ว
medium rare rare อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันจะหิวเร็วด้วย
well done
เดี๋ยวพี่ป้องพี่ต้องรออยู่ตรงนี้ละเดี๋ยวผมไปเก็บทอง
เอออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
ได้
ได้ฟินแล้ว
โอเค
เราจะดูนายขุดทองอย่างเงียบๆ
เย่
<laughs> เดี๋ยว
ถามจริง
ดูนะคือทองอย่างเงียบๆกัน
ทีมนี้นี่คนจริงจังมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใครจริงจังแล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ยกูเกมเมอร์กันใกล้ตาย
เฮ้ย
อุ้ยเลือดน้อยมากอะ
ครึ่งหัวใจ ครึ่งหัวใจ
เฮ้ยจำได้คนนี้ที่เขาวที่แล้วก็โดน creeper ป่ะ
ใช่
โอ้โหตำนานเลย
ลายเดิมเลย
อย่างน้อยกูไม่ตายคนแรกกูดีใจ
น่าจะใช่
ซีซั่น 3อะ
ไม่ พี่ต้องดีใจว่าพี่ไม่ได้ตายตอน Final Hill
อ๋อคืออันนั้นคือน่าเกลียดเลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
อันนั้นคือน่าเกลียดสุดแล้วพี่
ตอนที่เลือดฮิวอยู่อะ
ตอนนี้อยู่พิกัดอะไรกัน
ผมอยู่ที่เดิมอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเริ่มมืดแล้วอ่ะพี่นี่
ผมกำลังล่าแอปเปิลเดี๋ยวกลับไปครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมทำให้ก่อนพี่หลบอยู่ในนี้นะ
เริ่มโปร ได้น้อง
พี่นกพี่นกไปหาเพชรกันพี่นก
ฮะ ไป
เพชร
เราไปหาไม่
เพชร
ม่อนฟังพี่
อ้าว
เราไปขุดทอง
อะไร
เอา30 นี่ว่ะวิ
กันดีกว่า เอาละ
ไม่เอาไม่เอาไม่ขุด
border มาแล้ว
ตอนนี้ border เริ่มขยับแล้วครับ
border มาแล้ว border มาแล้ว
ใช่เหรอ border อยู่ไหนพี่ แล้วอยู่ห่างไกล border นี่ border อยู่ตั้ง2,000ตั้ง 1,500
เฮ้ยทำไมตอนนี้มันยังมันมืดได้ไงวะ
อ่ะมืดแล้วพี่
อ้าว
มันเริ่มมืดแล้วอ่ะมันเริ่มมืดแล้วอ่ะ
อ๋อก็เริ่มครึ่งวันแล้วนี่พี่ครึ่งตอนแล้วอ่ะ
อ๋อ
ม่อน
อะไรพี่นก
พี่ว่าจริงๆเราก็ขยับไปกันตรงกลางกันเร็วๆก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่อ่ะผมว่าผมหาเพชรก่อนดีกว่า
ตรงกลางคือตรงไหนอ่ะ00อ่ะนะ
โอเคครับ
เออพี่นกผมขอ full เพชรนะ
ใช่ ได้ครับผม
เต็มที่
ม่อนเป็นแทงค์ใช่ไหม
เดี๋ยวผมบวกให้เดี๋ยวผมบวกให้
ฟูเพชรเลยอ่ะ
ผมบอกเลยอ่ะ
ฟู diamond
ให้มอนมันเต็มเต็มเลยเออ
ใส่ skin diamond ได้ไหม
ให้ม่อนแบกกันเอา
พี่ป้องพี่ป้องใส่เกราะก่อน
ครับ
อ่ะ
อุ้ยเฮีย
อุ้ย
ไม่ผมไม่โดน damage ผมไม่โดน damage ผมอยู่ไกลเกิน
มีแค่เสื้อใช่ไหม
ตกใจหมด
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมทำรองเท้าให้
เออแล้วกรอบ้มันค้างไงอ่ะ
โอ
โอ้โหเดี๋ยวผมข้ามให้ดีกว่า <laughs> สายแบก
ไม่ พี่แค่อยากสงสัยเฉย
อ๋อ
อยากสงสัย
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรง
อยู่ตรงนั้น
เจ็บ
พี่อยู่ในนั้นก่อนนะเดี๋ยวผมไป
ไม่
ชิบหายกูเจอ
ขุดทองแป๊บ
witch กูเจอ witch กูเจอ witch กูเจอ witch
วิ่งพี่วิ่งเลยพี่
โอ้โห
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เจอวีดเหรอผมเจอ creeper 5ตัว
อะไรนะ อะไรนะแซนด์วิชอะไรนะ
แซนด์วิช
พี่แดบ
ๆกูนี่หิวเลยแหม
แหมแซนด์วิชมันต้องทีมห้าไม่ใช่เหรอ
โอ้โหอันนั้นเบอร์เกอร์
อ่ะ
อ๋ออันเบอร์เกอร์ใช่ป่ะโอเค
แหมนี่ก็อยากไปอยู่นี่ก็อยากไปอยู่
แซนด์วิชที่มันกลมๆแผ่นๆตัดหลายๆชิ้นใช่ปะ
นี่ก็อยากจะไปอยู่ทีม5จังเลยคนคนนี้
แม่งไม่ได้ละไม่ได้ละแย่
ผม
พอๆเนี่ยแล้วเราเล่นเงียบๆเลย
ทำไมทีมห้า
ไม่รู้เรื่องไงผมใจใส
ทีมห้ามีชะนีใช่ไหมทีมห้ามันมีใช่ไหม
ใช่ มาอยู่ไอ้กระเทยไอเนี่ยแม่งโคตรเซ็งเลย
เงี้ยแหละ
Monster เริ่มเกิดแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ยทุกคน
monster เริ่มเกิดแล้วทุกคน
เออเขาลุมด่าพวกเราอ่ะ
แย่จัง
เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้มีกำแพงอ่ะ
อะไรพี่นก
ไม่บอก
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่บอก
ไม่บอกเลยนะ
ไม่บอก
กูขุดลงล่างละกูขุดลงล่างละไม่วะไม่ได้ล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 ะ
ทุกคนเราไป 00 กันไหม
monster มาแล้ว monster มาแล้ว ถ้าไป00 นี่คือรอด border 100%ใช่ไหม
ใจเย็นกำลังปกป้องพี่ป้องอยู่
แต่โอกาสตายก็สูงตามอะพี่
โอ้ ม่อน เมื่อกี้ม่อนบอกว่ามี
ฮะ
creeper 5ตัวใช่ไหม
อ่ะ
กูว่ากูรู้แหล่งแล้วว่าตรงไหนเนี่ยกูหันไปเจอ creeper ยืนกันอยู่ น่ะยืนเยิบกันอยู่เนี่ย
ยืนเยิบเลย
ยิ้มเยอะ
ยืนเยือกไปเลย
อ๋อพี่รู้แหล่งใช่ไหม นั่นแหละแหล่ง creeper ชุมชนพี่เขาเรียกว่าคล้ายๆกับบ่องูเห่าอ่ะ
เฮ้ย นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรอัน
สตีฟ
ไหน
ฮะ
นี้คือ
อยู่ไหน
พี่
emerald อันนี้คือ emerald
เกิดอะไรขึ้น
เอาไปแลก NPC ได้ใช่ปะ
อ๋อ
ใช่พี่แต่จะไม่แลกอะไรอะ
เฮ้ย กูเจอลาพิษกูเจอลาพิษกูเจอลา
เดี๋ยวจะไม่รู้จะแลกอะไร
เฮ้ย ไอภูมิจะตายไอภูมิจะตายไอภูมิอารอนฟิล
โอ้โห
อุ้ย
ลุงเบส
โอ้ทีมน้น
ฮะพี่เอ้ยพี่เหรอ
โอกาสเรามาแล้วลุงเบส
ทุกคนเรามี
แหม เว้ย
villager อยู่ข้างบนใช่ไหม ใช่ไหม
ปุ๊บ
วิลเลเจอร์ใช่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 
ปิดใส่หน้า
เดี๋ยวตายพี่เดี๋ยวผมตาย
เรามี emerald
โอเคพี่กำลังกลับไปโอ้โห monster เกิดแล้วอ่ะ monster เกิดเยอะมาก
เฮ้ยเจอทอง
พี่โน้มมี พี่โน้มมี
แต่มี creeper อะ
เหล็กไหม พี่โน้มมีเหล็กไหม
อะไรนะ มี
เออเดี๋ยวผมขอเหล็กหน่อยนะพี่นะ
เหล็กแบบไม่เผาอะมี
พี่ฝากเผาหน่อย
พี่จะเผายังไงตอนนี้เต็มไปด้วยม็อบเลยใช่ไหมเนี่ย
อาจจะพี่
นกม่อนอยู่ข้างในใต้ดินใช่ปะ
ผมอยู่ใต้ดินพี่
ใช่
อ่ะพี่ป้องดาบไว้ตีคน
โอเคกำลังไปเข้าไป โอ้ย ซอมบี้แม่งเยอะมากข้างนอก
พี่ตรงนี้ก็ไม่ต่างกันเนี่ย creeper เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ปีเตอร์
ม่อนเดี๋ยวฝากเคลียร์ creeper หน่อยดิเพราะว่าตรงนี้มันมี lapis กับเหล็กเอ้ยไม่ใช่ทองม่อนระวังหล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 ัง
พี่ ให้ผมเคลียร์ตัวอย่าพวกนี้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นผมเลยนี่ โอเค
นกอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่
อ๋อเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วโอเค
โอ้ยพี่
นั่นแหละพี่
ใช่ปะใต้ดินใช่ไหม
นกพี่นกเอ้ยพี่นก
ใต้ดินนะฮะ
พี่นก
ครับผม
เชี่ยมาอีกแล้ว
มาเดี๋ยวพี่ช่วยตี
โอ้ยเหี้ยชุกชุม
อ๋อโอเค
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเฮียร่วง
นกแมงมุมอีก
ใจเย็นใจเย็นระวัง
ไหนแมงมุมวะ
นี่ไงผมฆ่าแล้ว
เชี่ย
เชี่ยพี่แม่งชุก
กูร่วงบ่อยมากเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่พี่แถวนี้แม่งหนังชุกชุมมากอะ
ต้องปักทอสว่ะเยอะๆเลย
ทีมเราเล่นหวาดเสียวแล้วตอนเนี้ย <laughs> เริ่มหวาดเสียวแล้ว
คือตอนนี้เลือดเหลือ5หัวใจพอดีเป๊ะๆเลย
โอเค ไม่เป็นไรครับมีแอปเปิลมาเสิร์ฟแล้วครับผม
อุ้ยอุ้ย
เยี่ยมมากครับพี่แซม
Delivery
สเกลยิงตกกูเหลือ3 หัวใจ
ได้
โอ้โห
ได้มา7 อันเองอ่ะ
นกใจเย็น
ไม่เป็นไรพี่นกไม่พี่นกอย่าขอ
อุ้ยอุ้ยระวังมีธนูมีธนูมีธนูอยู่
อย่างเดียวขอเนี่ยแล้วเคนตอนแรกเคนบอกเฮ้ย
โอ้ยโดนยิง
ลุงเบสรู้ป่ะตอนแรกเคนบอกว่าอะไร
ฮะ
1.9สิเชื่อเคนเชื่อเคน 1.9 เชื่อเคน เชื่อเคนเป็นไงเชื่อเคน
เฮ้ย creeper creeper มา creeper มา creeper
แค่ 1 แค่ 1.8ก็ตายแหละไม่ตายแหละแล้วแหละ
นกนกระวังนก เอ้ยโอ้โหโหดโหดจังวะ
ฆ่ามันดิพี่ ฆ่ามันดิพี่
ทีเดียวตายเลยเหรอ
พี่ดา มันโดนตีไปอยู่แล้วไง
อ๋อ
ทองขุดไปแล้วใช่
เฮ้ย
หมดแล้วพี่
อยู่ไหนกันวะ
เนี่ย มีธนู2 อัน
เดี๋ยวแยกกันก่อนก็ได้พี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะดูพิกัดมาหากันแล้วกัน
เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวผมไปส่งข้างนอกแป๊บ
มีลาวาแถวนี้ไหมกูจะทิ้งขยะเหี้ยขยะเต็มตัวเลย มีปะไม่มีนะ
เนี่ยสเกล พี่นกผมโดนสเกลยิง
ครับ
ช้ายังวะ
ม่อนไหวไหม
นิดนึงผม
มีรองเท้าใครวะเนี่ย
จะ
อาหารหมดด้วย
รองเท้าตกอยู่อันหนึ่ง
รองเท้า รองเท้าใครไม่รู้เก็บไปเลยพี่
มีธนูอยู่ข้างบนอ่ะ
รองเท้าผมเองรองเท้าผมเอง
อ๋อโอเคโอเคเอาโยนไปไหนแล้ววะ
ผมมีรองเท้า ผมมีรองเท้าเพชรไง
อ๋อเปลี่ยน โอเค
เดี๋ยวนะกูจะทำอะไรลืมอ๋อ ใส่เหล็กลงไป
เออพี่ทำอะไรวะก็นึกไม่ออกเหมือนกันเนี่ย
อ่ะพี่ผมมีให้มีเตาให้เยอะแยะเลย
จัดไป
พี่หิวไหมเนี่ย
ไม่หิวไม่หิว
ไม่หิวนะพี่มีเอาแอปเปิลมาปะ
ได้อยู่เลยนี่มี7 อันได้มา7 อันแล้วปลูกต้นไม้ใต้นี้เลยปะล่ะมี bone meal ปลูกได้ปะวะ
ใจเย็นเฮ้ยได้นะได้นะถ้าบนวิวพอได้นะ
bone meal อยู่ไหนไม่รู้อ่ะอยู่ข้างบนลืมเอามา
แต่ เอ้า
อยู่ตรงอุ้ยซอมบี้ซอมบี้เยอะมากนก
เดี๋ยวพี่กลับมาพี่เอ้ยพี่ผมมีกระดูกผมมีกระดูก
อุ้ยโอ้โอ้โดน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 
อุ้ย พี่
เออ
สแปมได้พี่ 1.8 สแปมได้
ไปเรียบร้อย
อ๋อสเปซเหรอ
สแปม
EG
อ๋อสแปมโอเคโอเค
อ้าว GG
ครูเกมเมอร์ครับ
GG
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เขาไปแล้วหนึ่งคน
ตามตำนานฮะ
สองสองแล้วสองแล้วสองแล้ว
ตำนาน creeper
สองแล้วเออ
โอเคงั้นเราก็ฟาร์ม นี่มัน
เฮ้ยเหล็กเต็มเลยอะ
เหล็ก เหล็กเยอะมากอ่ะ
โอ้ยโยนผิด
เราทำ
พี่
เออเดี๋ยว
ที่ตีบวก
เดี๋ยวผมตีมอนให้แล้วกัน
ให้ผมฝากขาเหล็กพี่แซมฝากขาเหล็กทำที่ที่โบสถ์ได้ปะ
โอ้โห creeper
นะทำที่บวกนะโอเค
ไม่ไปดีกว่า
เออพี่แซม
ทำไงวะ
ปิดกลับเลย
ลุงเบสลุงเบส
บล็อกเหล็กบล็อกเหล็กข้างบนสามพี่
ฮะฮะฮะ
ลุงเบสอยู่ไหนอะ
แซมแล้วก็เป็นรูปแล้วก็เป็น
ตอนนี้ลุงเบสอยู่ไหน
อยู่กับพี่ป้อง
เป็นแท่งลงมา
อ๋อโอเค
ขุดท้องกันอยู่ฮะ อย่ากวน
ขุดทองกันอยู่
คุณทองกันเถอะ
เฮ้ยทำไมไม่เคยชวนเราอะอะไรวะ
มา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 
แต่
สนใจเหรอ
มาแจมมาแจม
ลุงชกันลุงเบส
มาแจม
swinging ลุงเบส
What the fuck
สวิงกิ้งลูเบต
คนเปลี่ยนชื่อโครงการ USC นะเป็นUSC Swinging Party
T T H
แฮชแท็กทีมสวิงกิ้งไอ้เหี้ย creeper ไมมึงมาจากไหนวะไอ้สัตว์
ทีมเหลืองอ่ะ
ไปตายไปมึงอะ
สายเหลือง
เออทีมเราทีมเหลืองด้วย
ไม่ต้องกลัวลุงเบสถ้าเจออะไร เดี๋ยวเราวิ่งเอง
เหลืองอลาม
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอเหล็กเพียบเลยว่ะ
พวกเราทีมเหลืองสายเหลืองครับ
จะเช้าแล้วผมว่าไปข้างนอกดีกว่า
เนี่ยมอนเหล็กเต็มเลย
เนี่ยเขาหนีไปข้างนอกนะโอเคเดี๋ยวผม
เอ๊ะเดี๋ยวจบ part นี้
นี่ ช้าแล้วใช่ไหม
ยังยังพี่รีบออกมาก่อน
ใกล้จะจบ part แล้วใกล้จบแล้ว
โอเค
เดี๋ยวจบ part นี้เราพวกเราไปเราย้ายถิ่นฐานกันดีกว่าครับย้ายไปแบบเข้าไปตรงย้ายไปตรงกลางเรื่อยๆ
ไปสูงๆหน่อย
เวอร์ระวังสเกล
อ่ะย้ายไปเรื่อยๆอ่ะ
นี่มีทองกันยังอ่ะพี่เอาแอปเปิลมาละ
ไม่มีอะทองอยู่กับมอนปะมอนขุดไปยัง
โอ้ผมมาแล้ว
เฮ้ย
นั่นแหละ
แล้วทางกลับอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวชิบหายละ
อ้าว
เช้าเช้าแล้วเหรอ
เบส
เช้าแล้วเหรอ
เช้าแล้วเหรอ
น่าจะใกล้แล้ว
ยัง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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้วนี่มันจะ40 นาทีแล้วเนี่ยจะจบ part 2แล้วเนี่ย
ตามสาย
โอเคโอเค
ทางออกอยู่ไหนอะ
ป่าที่ตีเหล็กใช่ไหม
ป้องแม่งตัวฮาวอ่ะ
ที่ตีเหล็กครับไงวะ
อุ้ยทอง
แล้วเดี๋ยวเหล็กเก็บไว้ที่เราก่อนนะเหล็กเหล็ก
เนี่ยเหล็ก จัดไป
เดี๋ยวเก็บเหล็กไว้ที่นี่ก่อนนะ
จัดไปจัดไป
จะทองจะทองขุดเร็วขุดทองเข้าเร็วเข้าเร็วเร็ว
เจอทองทอง
ติดทอง
หนึ่งสองสามอ้อเรียบร้อยปักกลับ
เดี๋ยวพี่ใจเย็น <laughs> เก็บเหล็กด้วย
เอาละ
เหล็กเหล็กเหล็ก
เร็วเร็วอย่าทำกูตื่นเต้นกูตื่นเต้นนะเนี่ย
เดี๋ยวเก็บของเก็บของ
เออพี่ผมขอพี่มีธนูเหลือป่ะผมขอธนูหน่อยเอ้ย
เก็บของเก็บของ
อ่ะ
ไม่ลูกธนูลูกธนูลูก
ธนู
ได้
ธนูลูกธนูพี่แซมลูกธนู
เอาลูกธนูเหรอมีอันเดียวอ่ะ
เช้า
ว้าไม่มีอะไรเลย
มีสองอันอะมีสองอันอะ
เอาไม้หมดเลยพี่
ที่เหลืออยู่ข้างบนอ่ะอยู่ข้างบน
ข้างบนผมหยิบมาแล้วข้างบนหยิบมาแล้ว
โอ้เริ่มเช้าแล้วฮะเฮ้ยระวังระวัง
อ๋อโอเค
สเกลข้างหน้า
ไม่เป็นไร
ผมแนะนำนะพี่บอกตัวเองนะ ด้วยความหวังดีจากน้องคนนี้
ครับว่าไงฮะ อ๋อพูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
ไม่ได้ยินพูดอะไรนะ
โอ้ยเลือดนี่แบบโคตรเสียวอ่ะ
พี่แซมสามหัวใจนะพี่
โอเค
<laughs> เสียวมาก
พี่แซมขุด furnace ออกไปเลยพี่เดี๋ยวเราจะย้ายกัน part หน้าละใกล้ละใกล้จบ
โอเค
part ละ
ดีนะเราตีกันไม่โดนนะเนี่ยไม่งั้นพี่ตีนกแล้วเมื่อกี้
อืม
<laughs> มันจะไปโดน
โอ้ ดีแล้วพี่ผม friendly fire ผมปิดไปเลย
เป็นรีบเอ้ยเดี๋ยวเราปิดใช่ไหมดี
เดี๋ยวเอ้ยโต๊ะ enchant นี่ใช้อะไรขุดได้ปะ
น่าจะต้อง diamond อ่ะ
โอ้โหทำแม่งโคตรน่าเข้าเลย
ต้อง diamond อ่ะ
diamond เลย
ใช่ไหมเพราะมันเป็น
diamond
มาเดี๋ยวผมขุดให้เดี๋ยวผมขุดให้
ไปเพราะเดี๋ยวเราจะย้ายกันละ
โอเค
ต้นช้างใช้ที่ขุดเหล็กขุดก็ได้นะ
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้นะ
อ่ะ
ตานกคุณเลย อ๋อเออดีว่ะ
มารับพี่ด้วย
พี่อยู่ไหนพี่
มารับพี่
เบสแป๊บนึงพี่กินน้ำก่อน
อยู่
พี่อยู่-518แล้วก็
กินแครอทกินน้ำอืม
98 -98
-518เลยเหรอพี่
ไป
-518
มาละ
เอางี้พี่เฟิร์สขุดขึ้นบนเลย
พี่ -518ก็แถวนี้นี่หว่า แถวนี้นี่หว่าครับพี่
นก
-518โอ้โหโคตรไกลเลย
อ่ะใช่ คาบมาเกินอย่างเยอะ
โอ้ครับ
ลูกเบสเดี๋ยวขึ้นบนเลยนะเดี๋ยวพาหน้าขึ้นบนเลยนะ
ลบ -518 -518 แล้วเท่าไหร่นะพี่แซ่เท่าไหร่นะ
อ่ะ
อ่า
อุ้ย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 พี่ตก
Z -98
ลูกเบสมีลูกธนูไหมลูกเบสมีลูกธนูไหม
อุ้ยเลือดลด โอ้
อืมไม่มีเลยเอ้ยมีอยู่แค่ลูกเดียว
-58
-98 -100ละ
ดีดีดี
-9
ลูกเดียวผมก็เอาไปยิงได้
-100 -100กูต้องไปทางนี้พี่แซมไปเราจะขุดตรง
ใครมันขุดหลุมวะเนี่ยใครมันขุดหลุม
ขุดตรงกันไปพี่
โอเคโอเค
อ้าว 40
โอเคจบ
อ้าวจบ
นาที
part 2เจอกัน
40 นาทีโอเค
part หน้าครับผมวันนี้สวัสดี
เย้บ๊ายบายครับผม
มาเจอกัน part หน้าบ๊าย
ครับ
ครับผม
บาย
พี่แซม
บาย